ความเป็นมาของหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาจิตวิทยาเด็กวัยรุ่นและครอบครัวนะครับ คิดว่าก็เป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันเด็กและวัยรุ่นนะครับ รวมถึงครอบครัวด้วย ก็มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของพฤติกรรมรุนแรง ปัญหาการเรียน ปัญหาทางด้านอารมณ์ เช่นอารมณ์ซึมเศร้า เรื่องการฆ่าตัวตายนะครับ หรือว่าปัญหาจากการใช้เทคโนโลยีต่างๆ การกลั่นแกล้ง การข่มขู่กันทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือพวกนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นนะครับ ก็ปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็มีมากขึ้นนะครับ ก็เราก็ต้องการบุคลากรที่จะมาทำหน้าที่ ทั้งพัฒนาเด็กที่ยังไม่ได้มีปัญหานะครับ แล้วก็ในกรณีที่มีปัญหาทางด้านจิตใจสุขภาพจิต มหาบัณฑิตที่จบจากสาขานี้ก็สามารถที่จะป้องกันปัญหาดำเนินการบางอย่างเพื่อป้องกันปัญหา แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาในกรณีที่เกิดปัญหาต่างๆ ให้ความช่วยเหลืออะไรต่างๆได้นะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ทำให้ มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตของเด็กและวัยรุ่นนะครับ รวมถึงครอบครัวผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ที่มันมากขึ้นนะครับ คนที่ดูแลหลักๆ ตอนนี้ก็จะเป็น จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น แล้วก็มีนักจิตวิทยาที่ เรียนมาสาขาอื่น แต่ว่ามาทำงานเกี่ยวกับเด็ก ก็คือมีความรู้จากประสบการณ์ต่างๆนะครับ ซึ่ง การผลิตทั้งจิตแพทย์เด็กแล้วก็นักจิตวิทยาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะผลิตได้เร็ว ในขณะที่ปัญหาต่างๆทางสุขภาพจิตของเด็กและวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็คือ สังคมก็มีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ คือเรื่องของครอบครัวก็เปลี่ยนไปสังคมต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงเร็ว การเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่ก็จะมีผล ส่วนใหญ่จะเป็นผลด้านลบต่อการพัฒนาทางด้านจิตใจของเด็ก เพราะฉะนั้นปัญหาสุขภาพจิตของเด็กเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น บุคลากรที่มีความจำเป็นที่จะดูแล ทั้งพัฒนาแก้ไขดูแลอะไรต่างๆเนี่ยทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยก็ มีจำนวนน้อยมาก แล้วก็คนที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือ ส่วนหนึ่งถ้าเป็นนักจิตวิทยาที่ดูแลเด็กเนี่ยจะไม่ได้เรียนโดยตรง แต่เรียนจิตวิทยาสาขาอื่นแล้วก็มาทำงานนะครับ ก็คืออาศัยประสบการณ์นะครับ ก็หลักสูตรนี้ก็จะไปเสริมตรงที่ทำให้มีทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ การเรียนการสอนเราก็จะมีทั้ง3แบบนะครับ ก็คือเรียนทฤษฎีนะครับเรียนภาคปฏิบัตินะครับ แล้วก็ลงฝึกงานฝึกปฏิบัติจริงนะครับก็ ในเรื่องของภาคทฤษฎีเนี่ยนะครับ ก็ อาจารย์ในหลักสูตรนะครับ ก็คือ เป็นอาจารย์ที่เป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นส่วนใหญ่นะครับอาจจะมีหมอเด็กที่เป็น กุมารแพทย์ทางด้านพัฒนาการรวมถึงอาจารย์ที่เป็นนักจิตวิทยานะครับก็คือจะได้เรียนกับอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ อาจารย์ก็มีประสบการณ์เยอะนะครับแล้วก็เป็นคนที่ มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับในระดับประเทศเลยทีเดียว หลักสูตรนี้เกิดจากความร่วมมือของภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล แล้วก็สถาบันเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว ซึ่งทั้ง3สถาบันเนี่ยก็มี หน้าที่มีบทบาทสำคัญอยู่แล้วในเรื่องของการดูแลรักษาเด็ก ที่ป่วยทางด้านสุขภาพจิต เพราะฉะนั้น3สถาบันนี้รวมกันเราก็จะมีทรัพยากร ที่จะทำให้นักศึกษาที่ผ่านหลักสูตรนี้ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะครับจุดเด่นก็คือเราจะเรียนรู้จาก ปัญหาจริงๆนะครับเด็กที่มีปัญหาสุขภาพจิต เด็กที่ป่วยทางจิตเวชต่างๆนะครับ ถ้าเราไม่มีทรัพยากรอันนี้ นักเรียนก็จะเรียนจากหนังสือเรียนจากตำราเรียนจากสิ่งที่อาจารย์สอนก็จะไม่เหมือน การเรียนจากประสบการณ์ตรงได้สัมผัสกับเด็กที่มีปัญหาสุขภาพจิตจริงๆ ได้สัมผัสกับเด็กที่เป็นเด็กปกติทั่วไปแล้ว เราจะมีกิจกรรมพัฒนาทางด้านสุขภาพจิตของเด็กยังไงนะครับรวมถึง กิจกรรมที่ เราลงไปในระดับโรงเรียนว่าจะไปช่วยเหลือเด็กที่ไปค้นหาเด็กที่ มีปัญหาสุขภาพจิตยังไง แล้วก็หาแนวทางช่วยเหลือรวมถึงเด็กปกติเราก็สามารถที่จะมีกิจกรรมที่พัฒนาให้เด็กเนี่ย เรียนรู้ในโรงเรียนได้อย่างมีความสุขนะครับปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งรังแกกันที่จะทำให้เด็กมีความทุกข์อะไรทำนองเนี้ยก็ สามารถที่จะมีกิจกรรมที่ ป้องกันปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ จุดสำคัญอีกอันนึงก็คือ อาจารย์นี่ก็มีความเชื่อว่าคนที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นได้เนี่ยก็ต้องรู้จักตัวเองดี มีได้รับการพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นในหลักสูตรเนี่ยก็จะมีการอบรม ที่นอกเหนือจาก วิชาที่กำหนดในหน่วยกิตปกตินะครับ ก็คือมีวิชาการพัฒนาตนเนี่ยในหลาย ๆ เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ที่จะพัฒนาตนเองโดยใช้หลักจิตปัญญาศึกษานะครับ หลักของ mindfulness นะครับที่ปัจจุบันกำลังเป็นที่รู้จักที่นิยม ทั่วโลกนะครับที่มีการศึกษาวิจัยเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ มีอาจารย์จาก ที่เชี่ยวชาญจาก ในการบำบัดรักษารูปแบบต่างๆนะครับที่มีชื่อเสียงที่เราสามารถที่จะรวบรวมมาสอนสำหรับนักศึกษาหลักสูตรนี้ได้นะครับ ก็คือจะเป็นคนที่มีความรู้ทั้งทางด้านทฤษฎีทางด้านปฏิบัติ แล้วก็มีกิจกรรมที่ทำให้นักศึกษาได้พัฒนาตนเอง ให้เป็นคนที่ มีความพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ดีครับ ความต้องการ นักจิตวิทยาเด็กวัยรุ่นและครอบครัวก็คือ การทำงานที่เป็นคนที่จะช่วยดูแลผู้ป่วย ในโรงพยาบาลทางด้านจิตเวชนะครับหรือแม้แต่ในโรงพยาบาลทั่วไปที่มีจิตแพทย์อยู่เนี่ยก็ปัจจุบันนี้คนไข้ก็เยอะมากจนกระทั่งจิตแพทย์เนี่ย บางทีไม่มีเวลาที่จะให้คำปรึกษาหรือดูแลผู้ป่วยถึงขั้นที่การทำจิตบำบัดหรือการให้คำแนะนำปรึกษาที่ในระดับลึกนะครับก็ นักจิตวิทยาเด็กที่จบจากหลักสูตรนี้ก็สามารถที่จะ ให้การช่วยเหลือทำหน้าที่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของในโรงเรียนนะครับก็มีนักศึกษาบางคนก็ ไปทำงานในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนรุ่นใหม่ครับ ที่เขาให้ความสำคัญกับ ไม่ใช่ความสำคัญเด็กเฉพาะเรื่องของความรู้แต่ให้ความสำคัญกับเด็กทั้งบุคคลนะครับก็คือจะให้ความใส่ใจเรื่องของสุขภาพจิตด้วยเรื่องของการพัฒนาความสามารถด้านต่างๆด้วยนะครับก็มีบัณฑิต ที่จบเนี่ยก็ไปทำงานอันนี้ปัจจุบันยังมีสถาบันที่เป็นสถาบันเอกชนที่ทำงานพัฒนาทางด้านสุขภาพจิตเด็กเนี่ยหลายหลายสถาบันนะครับก็อันนี้ก็เป็นที่ นิยมของผู้ปกครองในปัจจุบัน จำนวนมากที่ต้องการพัฒนาลูกในด้านต่างๆนะครับอย่างโรงเรียนในต่างประเทศนี้จะมีนักจิตวิทยาประจำโรงเรียนคือเพื่อจะได้ ช่วยค้นหาเด็กที่มีปัญหาสุขภาพจิต แล้วก็แก้ไขรวมถึงเด็กที่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพจิตก็จะมีกิจกรรมที่สามารถที่จะพัฒนาสุขภาพจิตของเด็กได้นะครับแต่ว่า ในโรงเรียนที่เป็นระบบการศึกษาตามปกติเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญ เต็มที่นักในปัจจุบันแต่ว่าโรงเรียนหลายแห่งเนี่ยก็สนใจที่อยากจะได้บุคลากรทางด้านนี้ เข้าไปดูแลโดยเป็นอาจารย์ทาง ฝ่ายแนะแนวอะไรพวกนี้นะครับหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาจิตวิทยาเด็กวัยรุ่นและครอบครัวนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่สนใจงานทางด้านจิตวิทยาเด็กวัยรุ่นและครอบครัว รวมถึงสุขภาพจิตด้วยนะครับผมในฐานะประธานหลักสูตรเนี่ยนะครับก็มีความมั่นใจมากครับว่านักศึกษาที่ผ่านหลักสูตรนี้จะได้รับประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมนะครับทั้ง ความรู้ทางด้านทฤษฎีเกี่ยวกับจิตวิทยาเด็กวัยรุ่นและครอบครัวนะครับ ทักษะในการปฏิบัตินะครับก็คือหลักสูตรนี้ก็จะ มุ่งเน้นให้นักศึกษาเนี่ยได้ ปฏิบัติจริงได้ลงมือทำจริงนะครับเพื่อเป็นประสบการณ์จริงมากกว่าความรู้ที่จะได้จากทฤษฎีเท่านั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่นักศึกษาจะได้ก็คือได้เรื่องของ หลักสูตรจัดให้ก็คือกิจกรรมต่างๆที่จะพัฒนาตนเองนะครับให้เป็นคนที่ พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะพัฒนาตนเองได้ต่างๆเพื่อจะไปช่วยการพัฒนานักศึกษาพัฒนาเด็กและวัยรุ่น ของประเทศเรา ให้มีคุณภาพทัดเทียมกับประเทศที่ เจริญแล้วทั้งหลายนะครับ